คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพและเสียงเนื้อหาที่มีคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลมอาจไม่เหมาะสมกับเด็กอายุ1ขวบขึ้นไป ซึ่งอาจทำให้เกิดการลอกเลียนแบบเด็กๆ น้องๆ หนูๆ ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ที่ไม่โลกสวยนะครับ
สวัสดีค่ะหมวยค่ะ
สวัสดีครับ ผมเอส ร่มเกล้าครับ
อะไรอ่ะ
วันนี้จะทำกับข้าวให้ ภรรยากินเหมือนเดิมนะครับ วันนี้เราจะมา ไม่ได้เจอกันนานแล้วใช่ไหมหมวยมีคนเรียกร้องมาก็ ถ่ายกับแฟนนะครับ วันนี้มีผู้ต้องขังเนี่ยไปแบบว่าติดต่องานโรงครัวศูนย์กรรม ดูดิว่าเขาไปติดต่ออะไรมากิน ไปซื้ออะไรกับที่โรงครัวมานะครับ ก็
วันนี้ทำให้หนูกินใช่ไหม
ใช่ทำให้กินอันนี้พี่แวร์ติดไฟให้อยู่ ก็ไปชนเขาเรียกว่าชนของโรงครัว ชนพวกไข่พวกปลาสดไก่สดเครื่องในไก่อะไรเงี้ยปลาเค็มชนทุกอย่างเต้าหู้ยงเต้าหู้ยี้เอาบุหรี่ไปซื้อเอานมไปซื้อนะครับแล้วก็เอาของมาทำกินข้างนอกนะครับวันนี้เราไปชนโรงครัวชนอะไรได้มาบ้างเดี๋ยวมาดูกันนะครับมาก่อไฟแล้วเรียบร้อย
ไปดูกันค่ะ
วันนี้ชนมามีปลาทูเค็มนะครับปลาทูเค็มโรงครัวปลาทูเค็มเนี่ยเขาจะเป็นอาหารตอนเที่ยงนะครับทอดปลาทูเค็มตอนเที่ยงแล้วก็มีไข่โรงครัวเนี่ย3 ฟองซองละ60ตอนนั้นนะครับไข่ในเรือนจำเขามาทำพวกไข่พะโล้อะไรเงี้ยให้นักโทษกินนะครับ
อือหือ
ไข่ต้มอะไรเงี้ยนะครับ
นี่ในข้างในเหรอ
แล้วก็ เครื่องในไก่
ว้าว
เครื่องในไก่คือไก่เวลาเขาฆ่าแกงไก่ใส่ฟักทองไก่โลมะเขือไร่อะไรเงี้ยเครื่องในไก่เงี้ยแล้วก็ไปขอซื้อโรงครัวมาได้ อันนี้ก็ได้ถ้าอยู่ข้างในก็ได้ประมาณซอง2 ซองนะครับ2 ซอง นี่เต้าหู้ยี้นะครับแล้วก็ชนมาจากโรงครัวเหมือนกันนี่คือชนของโรงครัวนะ มีปลาก็เอามาได้นะครับปลา
อันนี้จะทำอะไรให้หนูกิน
ไข่ นี่ทำหมดเลยวันนี้เรา
ทำผสมกันเหรอ
ชนโรงครัวมาแล้ว
ทำผสมกันอะ
ทำผสมกันหมดเลย
หอมจริงหอมจริง
อันนี้เราจะ ทอดดีกว่าหนูหมักดีกว่าหนูหมักทาก่อนอ่ะ เพื่อนรัก อันนี้ผู้ช่วยพี่แวร์นะครับหมักก่อน เราก็ทอดไข่กันก็ได้อะทอดไข่หนูทอดหนูลองโชว์ฝีมือให้ปลากินบ้างนะ
มาได้ ไข่อะไร
อันนี้ไข่
เอาไข่อะไร
เจียวไข่เจียวก็ได้
เอาไข่เจียวใช่ไหมคะ
ไข่เจียวอ่ะกำลัง ลงครัวนะครับก็ชนได้ทุกอย่างนะครับชนได้ทุกอย่าง
เอาถ้วยหนูหน่อยปะ
โรงครัวถ้าเราชนไก่เป็นตัวก็ชนได้นะครับแล้วก็เราก็มาแบ่งให้บ้านนี้ครึ่งตัวบ้านนู้นครึ่งตัวนะครับพอเราได้พวกเครื่องในพวกอะไรมาแล้วก็เอามาทำการชำแหละหลังแดนนะครับแต่ถ้าเจ้าหน้าที่เจอเกมนะครับเรื่องใหญ่นะต่อคดีลักทรัพย์เลยนะครับขโมยของโรงครัวนี่ไม่น้อยนะครับปี6นะครับ
โดนด้วยเหรอปะ
โดนครับโดนปลาทูเค็มแล้วก็แช่น้ำไว้ก่อนอร่อยมากนะครับเนี่ยปลาทูเค็มเนี่ยข้างในก็จะมีแค่นี่นะครับน้ำปลาพอเดี๋ยวไตพังเครื่องปรุงเราก็เท่าเดิมนะครับซอสน้ำปลาน้ำตาล 3อย่างนะครับซอสน้ำปลาน้ำตาล
เอาหนูใส่เอง น้ำตาล ตั้งกระทะเลยค่ะ
โอ้น้ำตาลเอามาเยอะเลย โอเคใส่น้ำมันให้ด้วยนะ
ครับ
นี่ Family นะครับ Family โอ้ย ดับหรือเปล่า
เข้าตา
เข้าตาเหรอ
ใช่แล้วค่ะ
ไหนดูดิ เพี้ยงหาย
อุ้ย ขอเกตหน่อยป่ะ
<laughs> นี่ของโรงครัวก็โอ้มีเยอะมากมายนะครับวันไหนมีเนื้อเข้ามาพวกมัน วันไหนมีปลาสลิดเอ้ยไม่ใช่ปลาสวายปลาเกล็ดแข็งนะ พวกผักก็เอามาได้นะครับพวกผักพวกอะไรแล้วก็ไปชน โรงครัวเวนโป่งเขาก็จะออกมาขายให้เรา บางเรือนจำนะครับบางเรือนจำก็ไม่ได้นะครับต้องห้ามบางเรือนจำเขาก็ให้นะครับพวกเศษหมูเศษไก่อย่างเงี้ยเขาก็ให้
ที่รักไฟติดยังคะ
ติดราคา
รอน้ำมันเดือดค่ะแฟนฉันรูปหล่ออุ๊ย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 แฟนฉันรุ่นใหญ่ ไม่ทำเก๊กไม่ทำตัวเล็ก
โอ้โห
มาดูใกล้ๆค่ะไข่เจียวนะคะ
แฟนฉันไข่ไหม
<laughs>
<laughs> ไม่ไหมนะคะเอ้ยนี่ใส่นี่เลยเราไม่ต้องเอาแล้วพอแล้ว
นี่ไข่เจียวของเรา
โอ้ที่ยืนมันมีเยอะนี่หว่า
<laughs> ตอนนี้ไข่มันกำลังร้อนแล้วนะคะทอดไข่ยังแบบว่าสวยอยู่ทอดไข่ยังแบบว่าสวยอยู่เพราะว่า
วันนี้ไม่ทอดใช่ไหม
ร้อนมาก
วันนี้ทอดจะได้ไม่เดี๋ยวตอนไหนก็จะทำแบบว่าแกงข้างในทุกอย่างที่ทำข้างในให้มันดูนะครับว่าเขาทำกินกันยังไงอันนี้ก็คือครัวคนคุกครับวันนี้ก็มีแต่ของที่แบบว่ายอดฮิตนะครับที่ว่าต่อออกมาจากโรงครัวได้นะครับเดียว
เขาเรียกว่า สีน่ากินมากทุกคน
โอ้สวยมากเลย โอ
เอา
้
ก็บอกแล้วว่าเชฟหมวย
ไม่เค็มไปใช่ป่ะ ไตพังเพื่อน
เรากำลังทอดปลาเค็มนะคะ
<laughs> บรรยายดีมาก
<laughs> ร้องไห้อย่างเดียวเลยอ่ะ
เรื่องมันเศร้าอ่ะ สงสัยเครียดเรื่องแตงโมแน่เลยเดี๋ยวแป๊บนึง
นี
จริงๆเราต้องทอดไก่ก่อนนะ
่ เชฟเอสเชฟเอส นี่นะคะปลาเราก็เริ่มจะเข้าที่แล้วได้แล้ว ถ้ามากกว่านี้ก็คือไหม้แล้วปลานี้น่าจะงบน้อยนะคะเพราะว่าไส้แห้งมากเลยอะ
ตัวเดียว ปลาลงครัวนะครับปลาอย่างนี้จริงๆบางทีก็เอาปลาเนี่ยมันทำได้หลายเมนูเลยผัดไอ้นี่ก็ได้ แล้วน้ำมันไม่ต้องทิ้งนะครับน้ำมันทอดปลาทอดอะไรเพราะว่า
ทอดไก่ต่อ
ต่อไปไก่ต่อ โอ้
ดูไก่ค่ะทุกคน
เพื่อนไม่ได้ใส่ซอสใช่ป่ะ
ไม่ค่ะ
หรือว่าเป็นอย่างนี้เลยเพื่อน เฮ้ยเราใส่น้ำมันไปทีเดียวเลยใส่ไปเลยทีเดียวเลยเพื่อน
น้ำมันอะไรคะที่รัก
นี่ไงนี่ไงนี่ไงอันนี้
อันนี้เหรอ
เออใส่ไปทีเดียวเลยจะได้ไม่ต้องหลายรอบ
อันนี้คือ โอเคที่สุดแล้วใช่ไหม
ใช่
ไม่น่าจะโอเคที่สุดอะเพราะว่ากินต้มยำปลาระเบิดอะ
ไม่โอเคแต่อันนี้อร่อย
ถ้าไม่ใส่หัวใจโจรคือกินไม่ได้เลยเพราะว่ามันเหม็นคาวมาก
อันนี้น่าจะเค็มไปด้วยหรือเปล่าไม่รู้ทั้งทอดปลาเค็มทั้งใส่เกลืออะไรเนี่ย
คือ ร่างกายขาดเค็มค่ะขาดเกลือ ร่างกายขาดเกลือเราก็ต้องเติมเกลือเข้าไป
<laughs>
แต่เนี้ยจืดมากไข่หนูอะ
เฮ้ยเอา อะไรครับ อะไรควันเข้าตาเหรอ
ได้ยินเสียงกบร้อง
เฮ้ยควัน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 ไอคนกินไม่เป็นอ่ะเห็นเยอะนะครับติดคุกอ่ะ
แล้วก็พอได้กินเข้าไปแล้วก็มันไม่มีอะไรกิน
สุดท้ายก็ต้องกินเพราะมันไม่มีอะไรให้กินใช่
เฮ้ยพูดตรงกันเลยอ่ะ
หัวเดียวพอนะครับ
นี่ค่ะหัวเดียว
เติมน้ำนิดนึง โอเค ถ้าอาหารเงี้ยกินรอบนึงอ่ะน่าจะ20 คนอ่ะ
แค่นี้นะ
20 คนบ้านนึงอ่ะ นี่ถือว่าเยอะมากนะครับเนี่ยโอเคมาไก่เราได้แล้วตักเลยเพื่อน โอ้หอมว่ะนี่
มา
เรียบร้อยดูหน้าไก่ด้วยนี่วันนี้ ในบ้านอ่ะแววไป นี่นะครับ เสร็จเรียบร้อยหน้าตาก็มีปลาเค็มอันนี้ปลาเค็มผัดน้ำตาลนะสุดยอดเลย ถ้าแบบว่า
ใส่น้ำตาลด้วยเหรอ
ปลาเค็มผัดน้ำตาลคือ เห็นไหมคนไม่รู้ก็คือว่าใส่น้ำตาลด้วยเหรอเต้าหู้ยี้นะครับเต้าหู้ยี้มะนาวไม่มีนี่เต้าหู้ยี้นี่คือสุดยอดมากนะครับเนี่ยคือเต้าหู้ยี้เนี่ย แนะนำน้องๆเลยคนที่อยู่ต่างจังหวัดในเมืองก็ได้นะครับเต้าหู้ยี้เนี่ยก้อนเดียวถ้ามีข้าวเราต้มข้าวนะครับต้มข้าวต้มน้ำร้อนๆเอาข้าวใส่ไปคนๆๆกินกับเต้าหู้ยี้เนี่ย
สุดยอดใช่ไหม
สุดยอดแล้วประหยัดด้วยเอามาลองดูดิว่าอร่อยไหมอร่อย
เป็นไง ข้าวไข่เจียวของเราค่ะ
เก็บผักนี่เลยเนี่ยผักที่บ้านปลอดสารพิษอยู่แล้ว
เอากล้องซูมน้ำหน่อย
วันนี้เราใช้งบไปเท่าไหร่
100
100 กว่าบาท
ใช่
ถ้าจริงๆแล้วข้างนอกนะครับก็100 กว่าบาทเต้าหู้ยี้ไข่เจียวนี่โหสุดยอดโอเคครับ EP นี้เอสหมวยแล้วก็พี่แวมพระนครลาเพียงเท่านี้นะครับขอฝากอะไรหน่อยเพื่อนฝากนะ
ฝากติดตามช่อง
ช่อง
แวร์พระนครนะครับ
แวร์พระนคร ลงไปแล้วใช่ไหมคลิปอ่ะ
ลงไป2คลิปแล้วครับ
พี่แหวะ
ฝากติดตามร้านรถมอเตอร์ไซค์ที่พัทยานะครับร้านโอซาก้านะครับตอนนี้ทำแข่งอยู่ใครอยากเป็นสปอนเซอร์นะครับใครอยากรถมาทำมาได้เลยนะครับที่พัทยานะครับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนอกสถานที่นะครับยางแตกยางเลย
คือทำได้หมด
อยู่ที่ปากซอยถั่วงอกนะครับตลาดมหาชนหนองปือโอเคนะครับ EP นี้ขอบคุณมากนะครับที่รับชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพูดไม่ทันพูดไป
หยุด <laughs> ฝากเสื้อจับหมูทาดานะคะแล้วก็กางเกงจับหมูทาดา แล้วก็บะหมี่ถ้วยร้อนนะคะของเอสร่มเกล้าแก้วน้ำเอสร่มเกล้านะสั่งได้ที่เพจเอสร่มเกล้าเท่านั้นนะคะ
น่าจะเลยขายของ
ฝากติดตาม
อุ้ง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  โอเคต่อ
นะคะ TikTok เอสร่มเกล้าด้วยนะคะ แล้วก็ TikTok มวยหมวยด้วยนะคะวันนี้นะคะไปแล้วนะอยากให้ทำคลิปอะไรคอนเทนต์อะไรเม้นต์มาเลยนะคะเดี๋ยวไล่ทำ บ๊ายบาย
บ๊ายบายสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ